ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ทุกบ้านมี แต่ทำให้ถูกต้อง วางท่านผิดตำแหน่ง บูชาอย่างไรก็ไร้ผล ซวยไม่เลิก แถมอับจน ต้องจัดวางแบบนี้ เสริมบารมี เสริมโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา หนี้สินหมด ท่านผู้ฟังครับ ตามหลักความเชื่อของคนไทยที่นับถือพุทธ การมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในบ้าน ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่ต้องอยู่คู่กับบ้าน หรือที่อยู่อาศัยเลยก็ว่าได้ เพราะไม่เพียงแต่เชื่อว่าการจะทำให้ที่พักอาศัยของเรา อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข อย่างเชื่อกันอีกว่า จะสามารถป้องกันไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในบ้าน ส่งเสริมดวงชะตา เพิ่มบารมีให้ผู้อยู่อาศัย ทำการงานก็ราบรื่น ไร้อุปสรรค เงินทองไหลเข้าบ้าน พบแต่ความสุขความเจริญ ครับ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยของการตั้งหิ้งพระนั้น พูดได้เลยว่า สามารถทำไม่ได้ยากเลย ซึ่งในสมัยนี้เอง ก็มีหลายคนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกันออกไป แต่เราก็สามารถยึดถือจัดโซน เพื่อตั้งสิ่งที่ต้องสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งการจัดตั้งหิ้งพระให้ตรงตำแหน่ง และวิธีการตั้งที่ถูกต้อง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยให้ถูกหลักนั้น สามารถพิจารณาได้ดังนี้ครับ 1. ด้านความสะอาด ครับบ้านเราต้องหมั่นดูแลหิ้งพระให้สะอาดอยู่เสมอ เจ้าของบ้านก็จะให้ความสำคัญ แต่บางครั้งนะครับ อาจหลงลืมตำแหน่งของหิ้งพระ ดังนั้นต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาดองค์พระหรือรูปเทพ เพราะหากองค์พระหรือรูปเทพมีฝุ่นจับ ก็เชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย และนอกจากนั้นก็ควรหมั่นเปลี่ยนน้ำดอกไม้ในแจกันบูชา เพื่อให้ชีวิตของคนในบ้านสดชื่น แจ่มใสอยู่ตลอดเวลาครับ 2. เลือกตำแหน่งที่สงบ กราบหิ้งพระควรตั้งอยู่ในพื้นที่สงบ ไร้เสียงรบกวน จอแจ เช่นบางบ้าน ประดับหิ้งพระไว้บริเวณประตูทางเข้าออก ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่า คนในบ้านจะพบแต่ความวุ่นวายครับ 3. หิ้งพระไม่ควรตั้งติดผนังเดียวกับห้องน้ำหรือห้องครัว และไม่ควรหันหน้าหิ้งบูชาไปตรงกับประตูห้องน้ำหรือห้องครัวเด็ดขาด เพราะจะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย มีเรื่องขัดแย้ง หรือเงินทองรั่วไหลได้ครับ 4. หิ้งพระควรตั้งอยู่สูงกว่าศีรษะ หากท่านพักอาศัยในคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ หิ้งพระควรอยู่สูงกว่าศีรษะครับ เพราะมันเกี่ยวพันกับความเจริญก้าวหน้า และอาชีพการงานได้ 5. ห้องพระก็คือห้องพระ ครับ ห้องพระก็คือห้องสำหรับตั้งบูชาพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว เราอย่าใช้ห้องพระเก็บข้าวของชนิดอื่นๆ รวมทั้งห้องพระไม่ควรอยู่ติดกับห้องน้ำหรือมีประตูตรงกับห้องน้ำเด็ดขาด 6. หิ้งพระไม่ควรตั้งอยู่ปลายเตียง ครับ หากไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ควรตั้งหิ้งบูชาไว้ในห้องนอน เนื่องจากเราอาจมีกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าหิ้งพระ เช่นการเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือการร่วมหลับนอน อีกทั้งยังไม่ควรหันหน้าหิ้งพระไปยังทิศที่เตียงตั้งอยู่ด้วย 7. ไม่ควรตั้งหิ้งพระไว้ในห้องนั่งเล่น ครับ เพราะหิ้งพระควรตั้งอยู่ในห้องที่ค่อนข้างมีบรรยากาศสงบ แต่หากตั้งหิ้งพระไว้ในห้องนั่งเล่นแล้วก็ บรรยากาศคงจะไม่สงบอย่างแน่นอน 8. บนหิ้งพระควรมีองค์พระหรือองค์เทพเป็นจำนวนเลขคี่ 9. หลีกเลี่ยงการตั้งหิ้งบูชาไว้ใต้คาน เพราะหมายถึงดวงชะตาของเจ้าของบ้าน อาจจะถูกกดทับ และมักจะมีเรื่องให้ปวดหัวอยู่เสมอๆ และ 10. หิ้งพระควรตั้งอยู่ในมุมที่เป็นสัดส่วน ไม่ใช่มาอยู่นอกบ้าน และสามารถมองเห็นหิ้งพระในบ้านได้อย่างชัดเจน หากเป็นเช่นนั้น ถือว่าไม่ดีครับ ท่านผู้ฟังครับ นอกจากนี้การตั้งหิ้งพระในแต่ละทิศก็เป็นเรื่องสำคัญไม่น้อย ซึ่งแต่ละทิศที่สามารถตั้งหิ้งพระได้ตามทิศมงคลตามหลักความเชื่อโบราณ จะสามารถช่วยเสริมดวงและโชคลาภให้แก่ผู้อยู่อาศัย ซึ่งตำแหน่งทิศมงคลที่เหมาะสม จะมีอยู่3ทิศดังต่อไปนี้ครับ 1. ต้องตั้งหิ้งพระให้หันไปทางทิศเหนือ ครับการตั้งหิ้งพระในบ้าน แล้วให้องค์พระหันหน้าไปทางทิศเหนือ เชื่อว่าจะช่วยผู้อยู่อาศัย มีจิตใจที่สงบร่มเย็น ไม่ทุกข์ไม่ร้อน มีปัญญาดี สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดี พบเจอแต่ความสุข ไม่มีผู้ใดเข้ามาเบียดเบียนทำร้ายครับ 2. ตั้งหิ้งพระให้หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสาน เป็นทิศแห่งความเจริญรุ่งเรือง การตั้งหิ้งพระที่บ้าน แล้วองค์พระหันหน้าไปทางทิศนี้ ว่ากันว่าจะเหมาะแก่ผู้อยู่อาศัยที่ทำอาชีพค้าขาย ส่งเสริมให้การเงินไหลมาเทมา มั่งคั่งร่ำรวย เห็นช่องทางเศรษฐี เจรจาราบรื่น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง 3. ตั้งหิ้งพระหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ครับเชื่อว่า ทิศนี้ นับว่าเป็นทิศที่ดีที่สุดในการตั้งหิ้งพระในบ้าน โดยให้องค์พระหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนั้น ซึ่งเปรียบเสมือนทิศแห่งการรู้แจ้ง ทิศแห่งแสงสว่าง ประกอบกิจการงานสิ่งใด จะสำเร็จลุล่วง ดวงชะตาชีวิต รวมถึงหน้าที่การงาน ความเจริญก้าวหน้า สมดังปรารถนาครับ การตั้งหิ้งพระที่บ้านท่าน แม้จะทำตามหลักที่ว่ามา ครบถ้วนไม่ตกหล่น แต่อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการปฏิบัติตนให้ประพฤติดี ทั้งภายในและภายนอกด้วยแล้ว ก็จะยิ่งเสริมบุญบารมีของเราให้เพิ่มพูนขึ้นกว่าเดิมได้อย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ สมเด็จพระสังฆราช ท่านได้เมตตาแนะนำ เรื่องตนที่ฝึกดีแล้ว ย่อมเป็นที่พึ่งที่ดี กับ9ประการที่เราควรต้องทราบ อยากจะนำมาฝากท่านผู้ฟังกัน มีดังนี้ครับ 1. ตนที่ฝึกดีแล้ว ย่อมเป็นที่พึ่งที่ดีของตน ครับ ตนที่ฝึกแล้วดี หรือตนที่เป็นคนดี ย่อมเป็นที่พึ่งที่ดีของตนเอง อันที่พึ่งที่ดีนั้น ผู้ใดไม่ยอมรับ ว่าตัวของตัวเองดี ผู้นั้น ต้องพยายามแสวงหาอยู่ จึงกล่าวได้ว่า ทุกคนปรารถนาที่จะมีที่พึ่งที่ดี แต่โดยมากพากันไปคิดว่า จะพึ่งคนนั้นคนนี้ ที่มีบุญมีวาสนา มีอำนาจราชศักดิ์ใหญ่ ในวงการนั้นวงการนี้ เผื่อว่าตนจะได้มีความสวัสดี มีความปลอดโปร่ง เมื่อต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง พัวพัน กับวงการใดวงการหนึ่ง ดังกล่าว ความคิดนี้ ทำให้คนเป็นอันมาก พากันเข้าไปห้อมล้อมผู้มีอำนาจวาสนา เกิดการกีดกันแกล่งแย่งกันขึ้นอยู่เนืองๆ และบางทีการเข้าไปห้อมล้อม ก็เป็นการเข้าไปผิดคนผิดที่ คิดนึกว่าเป็นคนที่ดี เป็นที่ที่ดี แต่ก็หาได้เป็นจริงเช่นนั้นไม่ กลับกลายเป็นไปห้อมล้อมคนไม่ดี ไปสู่ที่ไม่ดี ก่อให้เกิดความวุ่นวายยุ่งยากตามมาได้ นี่ก็เป็นเพราะแสวงหาที่พึ่งภายนอก จึงเป็นอันแน่นอนว่าที่พึ่งภายนอกนั้น ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป ไม่ใช่ว่าจะเหมาะสมกับตัวเองเสมอไป ไม่ใช่ว่าจะช่วยตน จะเป็นที่พึ่งของตนได้จริงเสมอไป ที่พึ่งที่สำคัญที่คุณแน่แท้ คือตนเองของทุกคนที่ฝึกดีแล้วนั่นแล 2. ถ้าตนไม่สามารถเป็นที่พึ่งของตนได้แล้ว ย่อมเป็นไปได้ยาก ที่จะได้ที่พึ่งภายนอกที่ดี ผู้ใดไม่ได้ฝึกตนให้เป็นคนดี ใครอื่นไหนเล่าจะสนใจ ไม่ความช่วยเหลือ ไม่ยอมเป็นที่พึ่ง คนดีมีปัญญานั้น จะต้องพิจารณาเห็นความเหมาะสม ความควรก่อนเสมอ จะไม่ยอมตนให้เป็นที่พึ่งของใคร อย่างไม่พิจารณา ผู้ที่ฝึกตนให้ดีได้แล้ว จะเป็นที่พึ่งของตนได้ ใครรู้ใครเห็นย่อมยินดี จะให้ความอุปการะช่วยเหลือ ความขัดข้องย่อมยากจะเกิดแก่ผู้มีตนที่ฝึกดีแล้ว 3. ความดีเปรียบได้เหมือนแก้วสารพัดนึก ความดีมีอานุภาพยิ่งใหญ่ จึงไม่ควรประมาทความดี ควรทำความดีไว้ให้เสมอ ให้มาก ให้เต็มสติปัญญาความสามารถ มีโอกาสใด มีช่องทางใด ที่จะทำความดีได้ พึงอย่าละเลยในโอกาสนั้น พึงอย่าละเลยช่องทางนั้น แต่พึงรีบทำทันที ฝึกตนให้ดีได้เพียงไร จะเห็นด้วยตนเองทันที ว่าได้มีที่พึ่งที่ดีเพียงนั้น ไม่ต้องว้าเหว่ ไม่ต้องเกรงกลัวอุปสรรคใดๆ ที่จะเกิดขึ้นได้ในชีวิต 4. ผู้ใดรักษาตนได้ ผู้อื่นทั้งหลายก็จะรักษาผู้นั้นด้วย พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่ง กล่าวไว้มีความว่า ผู้ใดรักษาตนได้ ภายนอกของผู้นั้น ก็เป็นอันรักษาด้วย ความหมายอีกชั้นหนึ่ง ของพุทธศาสนสุภาษิตนี้ก็คือ ผู้ใดรักษาตนได้ ผู้อื่นทั้งหลายก็จะรักษาผู้นั้นด้วย ความหมายชั้นนี้ น่าจะทำให้เกิดความอบอุ่น ปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่รู้ว่าตนสามารถรักษาตนได้แล้ว เพราะย่อมอบอุ่นว่าจะไม่มีเพศภัยใดเกิดขึ้นกับตนได้ด้วยมีผู้อื่นทั้งหลายช่วยรักษาอยู่ แต่การรักษาตนได้นั้น เป็นปัญหาสำคัญ เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ง่าย ต้องมีสติมีความตั้งใจจริง จึงจะสามารถทำได้ ดังนั้น เมื่อต้องการจะมีความสวัสดีในชีวิต ก็ต้องพยายามรักษาตนให้ได้ 5. ไม่มีผู้ใดจะสามารถรักษาตนได้ ถ้าผู้นั้นเป็นผู้ไม่มีความดี ผู้ที่รักษาตนได้ คือผู้ที่มีความดี ที่กล่าวว่ารักษาตนได้นั้น พูดให้ยาวออกไปคือ มีความดีรักษาตนอยู่นั่นเอง ไม่ได้หมายความเป็นอย่างอื่น ไม่มีผู้ใดจะสามารถรักษาตนได้ ถ้าไม่มีความดี ถ้าไม่ได้ทำความดีอย่างเพียงพอ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม คือผู้ประพฤติดีย่อมมีความดีรักษา ย่อมเป็นผู้ที่รักษาตนได้ ดังนั้น สิ่งที่ต้องทำที่เป็นความสำคัญสำหรับทุกคน ที่ต้องรักษาตนคือความดีนั่นเอง 6. ผู้ทำความดีแม้ขาดลาภขาดยศ แต่มีความสงบสุขทางจิตใจที่สูงกว่า มีลาภมียศ อันการทำความผิดความชั่วนั้น ไม่ว่ามากน้อยหนักเบาเพียงไร แม้ผู้อื่นจะไม่รู้ไม่เห็น แต่ตัวเองต้องรู้ต้องเห็น ต้องรู้สึกในความผิดพลาด ความไม่ดีของตนอย่างแน่นอน ความรู้สึกนั้นแหละ ที่เป็นเครื่องทำให้ไม่มีความสุข ตรงกันข้ามกับผู้ที่ทำความดี ความชอบทั้งหลาย บุคคลประเภทหลังนี้ แม้จะขาดลาภขาดยศ แต่ก็มีความสงบสุขของจิตใจ ที่มีค่าสูงกว่าลาภยศ ที่ได้มาโดยไม่ชอบ ที่อาจนำอาญาบ้านเมืองให้ติดตามมาได้ เรียกว่าผู้ทำความไม่ดี ไม่ชอบ ไม่สุจริตทั้งหลาย เป็นผู้รักษาตนไม่ได้ ผู้อื่นทั้งหลายก็ไม่ช่วยรักษาด้วย ผลย่อมเป็นความไม่สวัสดี ทั้งทางกายและทางใจ คือใจก็วุ่นวาย ไม่สงบสุข กายก็อาจไปสู่ที่ชั่ว ที่เดือดร้อนได้ ไม่วันหนึ่งก็วันใดแน่นอน 7. กิเลสเป็นสิ่งที่มีเต็มโลก ทุกยุคทุกสมัย ทำลายไม่ได้เลย แต่สามารถหนีให้ไกลได้ ถ้าทำลายกิเลสได้ พระพุทธเจ้าย่อมจักทรงทำลายให้หมดสิ้นไปแล้ว เพราะทรงเห็นโทษของกิเลสว่าใหญ่ยิ่งนัก กิเลสเป็นศัตรูร้ายนัก หนีไกลความโลภ ความโกรธ ความหลงได้เพียงใด ก็เท่ากับทำลายศัตรูร้ายได้เพียงนั้น รักษาตนได้เพียงนั้น ความโลภ ความโกรธ ความหลง นั่นแหละเป็นความสำคัญ เราจะดีหรือเราจะชั่ว ก็อยู่ที่กิเลสสามกองนั่นเอง ฉะนั้นอย่าปล่อยให้กิเลสสามกองนี้ ให้เป็นไปตามอำเภอใจ ต้องตั้งใจควบคุมให้อยู่ในอำนาจ และต้องพยายามหนีให้ไกลให้จงได้ ตั้งใจให้จริงจัง แล้วใจผล เป็นการรักษาตนให้ดี สมกับที่ตนเป็นที่รัก 8. ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ควรรักษาตนนั้นให้ดี พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้ มีความว่า ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ควรรักษาตนให้ดี เป็นการเตือนใจด้วยความไพเราะยิ่งนัก ควรยิ่งนัก ที่จะได้รับความสนใจอย่างยิ่ง ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ควรรักษาตนให้ดี คอยทบทวนคำเตือนนี้อยู่เสมอ แล้วจะรู้สึกซาบซึ้ง ว่าเป็นคำเตือนที่สุภาพ อ่อนโยน และไพเราะลึกซึ้ง เมื่อทบทวนคำเตือนนี้แล้ว ก็น่าจะนึกเลยไปว่า ผู้กล่าวคำเตือนได้เช่นนี้ ต้องมีความปรารถนาดีอย่างที่สุดต่อเราทุกคน จึงควรเคารพเทิดทูนท่าน ให้ความสนใจ และปฏิบัติให้เป็นไปตามคำของท่าน เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณ และน้ำใจที่งดงามซึ่งมีต่อเราทุกคน และ 9 ทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจ รักษาใจให้ดีได้เพียงไร ก็เรียกว่ารักษาตัวให้ดีได้เพียงนั้น ครับจะเป็นคนดีได้ ต้องสำคัญที่จิตใจดีก่อน เพราะใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ รักษาใจให้ดีได้เพียงไร ก็เรียกว่ารักษาตัวให้ดีได้เพียงนั้น ใจแวดล้อมด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลงมากเพียงไร ตนที่มีใจนั้นครองอยู่ ก็จะเป็นคนที่ไม่ดีได้เพียงนั้น ความรักตนของผู้มีใจเช่นนั้น จะไม่เป็นความรักที่ถูกแท้ ไม่นำให้เกิดผลดีต่อตนอย่างไร ทำใจให้ไกลจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ได้มากเพียงไร แม้ไม่รู้สึกรักษาตน แต่นั่นก็เป็นความรักตน เป็นการสามารถรักษาตนได้มากเพียงนั้น ความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่สำคัญที่สุด รักษาไว้ใกล้ตนเพียงใด ก็เท่ากับศัตรูทำลาย อยู่ใกล้ตนเพียงนั้น
ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ